สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมจะพาท่านนะครับไปดู ป่านะฮะ เดินเล่นในป่านะ พอดีไปเจอ ต้นไม้หลากหลายชนิดนะ ไม่รู้ต้นอะไรตัวอะไรนะ แต่ก็มาเจอ ต้น เถาวัลย์หลงอีกแล้วนะ แต่เถาวัลย์หลงเนี่ยมันจะเป็น เถาจะเป็นสีแดงฮะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือเปล่าพี่น้อง หรือตัวเมียนะ เป็น ก้านแดงๆฮะ เนี่ย นะครับ เพราะว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ย มันจะคล้ายๆกันฮะ แต่มันอยู่ที่ดอกตัวนั้นเอง เพราะว่ามันไม่เห็นดอกมัน ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะพี่น้อง นะ มากับ โชติพนิชฟาร์ม นะครับ เดินป่าครับ
ยุงเยอะ
ยุงเยอะนะ เดี๋ยวก็เจออีกเนี่ยตัวนี้
มันเป็นออกสีอะไรข้างหลังมันอะ
ก็สีเงินเหมือนกัน
ดูยังไงแต่สีเงิน
นี่ไงนี่สีเงิน
มันเลื้อยไปตรงไหน
ก็ดีดูเนี่ย เลื้อยสูงเหมือนกันในตัวนี้
นี่ถึงยอดนู้นเลย
โอ้โหแล้ว
มันออกดอกยัง
ยังไม่เห็นดอกนะครับ ไม่เจอ ก็เดินป่านะเดิน เที่ยวเล่นตามป่านะพี่น้อง
ขุดไหม
นะ
ขุดไหม
เดี๋ยวจะขุดดูนะ แค่นี้นะครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับ